คุณผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นที่เมืองโกเบนะฮะสโมสรวินเซสโกเบก็ได้มีการเปิดตัวอุ้มธีราทรบุญมาทันต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวกับสโมสรวินเซสโกเบต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนที่เมืองไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ คราวนี้เป็นคิว Official อย่างเป็นทางการกับสโมสรวินเซสโกเบ
สวัสดีครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
はじめまして。私はธีราทรบุญมาทันです。どうぞよろしくお願いします。
ซึ่งในงานแถลงข่าวเปิดตัวธีราทรบุญมาทันกับสโมสรวิสเซลโกเบในครั้งนี้นะครับทางฝั่งของสโมสรเอส
ก่อนอื่นต้องขอบคุณเอสซีจีเมืองทองแล้วก็วิสเซลโกเบนะครับที่
ซี จีเมืองทอง ยูไนเต็ดนะครับก็มีคุณวักษรโหลทองนะครับรองประธานสโมสร
ได้บรรลุ
เอส ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดเป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งของสโมสรกิเลนผยองของเราไปร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยล่ะครับ
ข้อตกลงในตัวผมแล้วก็ ขอบคุณโอกาส จากทางวิสเซลโกเบที่ให้ผมมาได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งวิสเซลโกเบแล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองด้วยครับ
เป้าหมายของหลังจากที่เข้ามาเล่นกับวิสเซลโกเบแล้วเอ่อมีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างอื่นเลยผมก็ต้องพยายามหนักในการซ้อมแสดงศักยภาพตัวเองให้โค้ชเห็นให้เพื่อนร่วมทีมไว้ใจแล้วก็ก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะประสบความสำเร็จกับวิสเซลโกเบในฤดูกาลนี้ให้ได้ แล้วก็พยายามบรรลุเป้าหมายของทีมในการที่เป็น top four ของลีกในปีนี้ให้ได้ครับ ก็ส่วนตัวก็พยายามอย่างหนักที่จะช่วยทีมและเป็นส่วนหนึ่งของทีมให้ได้ในฤดูกาลนี้ครับเอ่อการเจอกับทีมในญี่ปุ่นในการเล่นแชมเปี้ยนลีกก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เอ่อผมคิดว่าเล่นกับทีมญี่ปุ่นแล้วผมได้ประโยชน์ในการที่เล่นกับในในรายการแชมเปี้ยนลีกแล้วมันก็ในในจังหวะที่ยิงผมคิดว่ามันเป็นจังหวะของฟุตบอลที่ที่มันได้จุดฟาวล์ตรงนั้นแล้วมันทำให้ผมมีโอกาสที่จะได้ยิงยิงลูกนั้นมากกว่าครับแล้วก็ส่วนการชอบก็ผมชอบบรรยากาศที่นี่แล้วก็ความเป็นอยู่ที่นี่ที่คนญี่ปุ่นดูมีระเบียบวินัยมากแล้วก็เคร่งครัดในระเบียบวินัยแล้วก็เมื่อวานผมได้ไปลองสิ่งที่ดีที่สุดของโกเบก็คือเนื้อโกเบที่ที่ได้ไปลองกินมามันสโกยมากครับ
แล้วที่โคเบคิดว่าจะเตะฟรีคิกเข้าหรือเปล่าครับ
มันก็เป็นคำถามที่ยากครับก็อย่างแรกเลยขอโฟกัสกับเอ่อทีมให้มีชัยชนะให้ให้ให้กับทีมมากกว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นชัยชนะของทีมแล้วก็ทีมเวิร์กอะไรเงี้ยอยากอยากให้ทีมมีตรงนี้มากกว่าก็ส่วนเรื่องการยิงประตูหรือว่าเปิดให้เพื่อนยิงก็ขอให้มันเป็นจังหวะของเกมที่เล่นครับ
ได้ซ้อมกับโคลิสกี้รู้สึกยังไงบ้างครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมอ่ามีมีความรู้สึกยังไงกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็คำถามที่สองก็คืออ่าคำถามที่สองก็คืออ่ามีเพื่อนสนิทหรือเปล่าในทีม
ครับ ก็ส่วนการซ้อมกับ ลูคัส พอโดสกี้แล้วก็ เพื่อนร่วมทีมนะก็ก็ ลูคัสก็เป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงครับ แล้วก็ ล่าสุดก็ได้เป็น กัปตันของทีมวิสเซลโกเบครับ ก็มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็ให้การต้อนรับส่วนตัวกับผมเป็นอย่างดี แล้วก็รวมถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ ดูแลดูแลอย่างดีครับ
อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับถูกผู้สื่อข่าวญี่ปุ่น
ตอนนี้ก็โชคดีที่สนิทก็ได้
สอบถามค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เพื่อนร่วมทีมที่
ซึ่งก็ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอที่ถูกส่งตรงมาจากโกเบ
เขา เป็นผู้ใหญ่แล้วก็คอยดูคอยดูแล
จาก
แล้วก็ได้
ผู้สื่อข่าวสยามสปอร์ตอย่างนนนี่คุงมากๆเลยนะครับ
วาตานาเบ้เซนไซที่
ที่ทำให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ทราบเรื่องราว
ช่วยดูแล take care
ในงานแถลงข่าว
ในด้าน
ของการเปิดตัวบุญจังธีราทรบุญมาทันกับสโมสรวิสเซลโกเบครับ
อื่นๆด้วย แล้วก็รวมถึงสตาฟโค้ช ด้วยครับที่ดูแล ในการที่เข้ามาปรับตัวในช่วงที่ไปโอกินาวา
ในซีซั่นนี้ในเจลีกก็มีเซเรโซโอซาก้าแล้วก็ ซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาแล้วก็มีคอนซาโดเลซัปโปโรเล่นมีนักเตะของไทยมาเล่น ที่มีนักเตะของไทยมาเล่นในเจลีกเนี่ยจะมีผลดีอย่างไรกับประเทศไทยบ้างครับ
ครับ ก็ อย่างอื่นเลยก็ทำให้เจลีกเป็นที่รู้จักของคนไทยอย่างมาก โดยการที่ปีที่แล้วมีการถ่ายทอดสดกลับไป ทุกคนก็ติดตามเฝ้าดูชนาธิปในการถ่ายทอดสด แล้วก็ปีนี้ก็ เชื่อว่า มันก็มีคนที่มาเล่นที่นี่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้คนไทยติดตามดู เพราะว่าคนที่มาเล่นก็ น่าจะมีคนที่ติดตามในเมืองไทยเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เออ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการเป็นเรื่องที่ดีที่ ทุกคนที่มาเล่นที่เนี่ยเพื่อ เอากลับไปใช้ กับทีมชาติไทยในอนาคต เพื่อที่จะมีการเล่นเอเชียนคัพใน
ปีหน้า
ใน
สองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า ข้างหน้าครับ ก็ทุกคนจะได้ประสบการณ์จากเจลีกไป แล้วก็ไปช่วยทีมชาติไทยในอนาคตในในเอเชียนคัพ
さあ、ティーラトン選手、ユニフォーム姿での登場です。まずはフォトグラファーの方からお願いいたします。フォトグラファーの方、よろしいでしょうか。ではイーエヌジーカメラ。
และช่วงท้ายนะครับก็ได้มีการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิด Happy Birthday ล่วงหน้าให้กับอุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่วันเกิดของอุ้มน่ะจะเป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวเปิดตัวการสโมสรวิสเซลโกเบนะฮะ ทางโกเบเองก็ได้มีการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดล่วงหน้าให้กับธีราทรบุญมาทันเล่นเอาเจ้าตัวยิ้มแก้มปริเลยล่ะครับที่สำคัญได้คำอวยพรจากคุณวักษรโลทองรองประธานสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเรา ให้เจ้าตัวสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมสโมสรวิสเซลโกเบและท้ายที่สุดขอให้ได้เป็นแชมป์เจลีกกับวิสเซลโกเบนั่นเองครับ
さあ、それではカメラの皆さんご注目ください。では、今から吹き消していただきましょうか。あ、ムアンドユナイテッド副社長からもご挨拶いただいて、その後に
ก็ขอให้บุญจังเต็มที่ แล้วก็วิสเซลโกเบแชมเปี้ยน
それではお願いします。おめでとうございます。嬉しいお話をしてくれました宮野選手です。